สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชิมไอศครีมแมกนัมแบบถ้วยนะ อันนี้ซื้อมา จากเซเว่นราคา 60 บาท ถ้วยเล็กนิดเดียวเลย รสวานิลาผสมช็อกโกแลตเคลือบ คุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ จะทำการแกะ แกะไงวะ
60 บาทมันต้องมีแพ็กเกจ ที่ไม่เหมือน ปกติหรือเปล่า หุ้ยมีสองชั้น
อ้าว อ้าว
นี่คืออะไรอ่ะ
แล้วไม้เขาอ่ะ
มีไม้ให้หรือเปล่า
ไม้อยู่ในนี้ เราเปิดข้ามขั้นตอน
อ้าว
คนอื่นเขาจะเปิดเจออันนี้ก่อน อ๋อ นี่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  ถึง <laughs> แล้วเขาก็จะเคาะอันนี้เพราะคิดว่าเป็นช็อกโกแลต
นี่คือช็อกโกแลตเคลือบเหรอ
ดูความ ทำไมบางจังเลย
เหมือนไอติมรถเข็นที่มันบีบช็อกโกแลตเคลือบลงไปฮะหมดแล้ว
มีข้างในอีกหรือเปล่า
นี่คือรสอะไร
วานิลา ไม่ต้องเห็นคนอ่ะ 60 บาท มีป่าวะ ไม่มีแล้ว
มันคือวานิลา60 บาท
ดูก่อน
ป้อนน้องที่ป้อนน้องสิ นิดเดียวนิดเดียวให้ป้อนน้องนิดเดียว
ทำไมกินแค่นั้นล่ะ
อร่อยไหมน้องนีน
น้องงงน้องงง
ทำไมกินแค่นั้นล่ะ
ไม่เล็กๆกินน้อยๆนะให้น้องน้องนีตักคำใหญ่ๆได้โอเค
เงือบ
น้องนินเอาหน้าช็อกโกแลต
โอ้
อะไรลูก เป็นไงลูกอร่อยไหมคะ
นั่นใครนั่นใครเที่ยวนู่นนู่น
ไหนไหนช็อกโกแลตข้างใน
โอ้ยอยากกินเหรอป้อนน้องป้อนน้อง
มากินกินกินอ่ะ
นีนป้อนน้องหน่อย
ป้อนน้องหน่อย
ป้อนดิป้อนป้อน
เอาตัวเนื้อไอติมลูก
ป้อนน้องเร็วป้อนน้องเร็ว
โอเค
แม่
ติดปากติดปาก